มาดูประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมานั่นหมายความว่าในส่วนของพายุฤดูร้อนโอกาสที่จะกระแสลมแรงโอกาสที่จะมีฝนตกย่อมเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงได้มีประกาศเตือนผมก็ยังคงเรียนมายังพี่น้องเกษตรกรครับว่าด้วย อากาศที่ร้อนจัดในช่วงที่ผ่านมาแต่เราก็ยังดีในบางพื้นที่นะครับมีฝนตกช่วยลดความร้อนลงไปแต่ก็ต้องไม่ไว้ใจนั่นก็คือการค้ำยันการโยงผลท่านที่มีผลใกล้เก็บเกี่ยวก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าความแข็งแรงของเรานั้นพอจะรับกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงได้หรือไม่อันนี้เป็นประกาศเตือน จากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็จากเว็บไซต์ในการพยากรณ์อากาศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ทั้งที่เกิดจากศัตรูพืชและวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวน จนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิต ห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง โดยการใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี อัตรา สิบ ซีซี ต่อต้น ต่อเดือนในไม้ผล และ สิบ ซีซี ต่อต้น ในกล้วยไข่ แก้วมังกร และมะละกอ ซึ่งจากการทดสอบประสิทธิภาพ สามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบ ห้า สิบห้า สิบห้า และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้ จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นเหตุการณ์ที่กำลังอาจจะเกิดขึ้นในกับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีทุเรียนในส่วนของจะเก็บเกี่ยว คือประเด็นนั้นเกิดขึ้นทุกปีแล้วก็เป็นคำถามมากมาย นั่นหมายความว่าถึงกำหนดเวลาการเก็บเกี่ยวตามสัญญา ปรากฏว่าในส่วนของผู้ซื้อเนี่ยเข้ามาทำการเก็บเกี่ยว เราได้มีการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง จากในส่วนของหน่วยงานราชการหรือว่าในส่วนของสถาบันการศึกษาเปอร์เซ็นต์แป้งเราผ่านแต่พอเปอร์เซ็นต์แป้งผ่านเนี่ยพอถึงเวลาวันเก็บเกี่ยวปรากฏว่าสีไม่ผ่านเนื้อไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณภาพเนื้อภายใน ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขทางที่ผู้ซื้อต้องการ อย่างเช่นอาจจะยังมีตะเข็บขาวอาจจะยังเป็นเส้นอาจจะเป็นในส่วนของประเด็นตรงนี้ ก็เลยทำให้เกิดการขัดแย้งกันในลักษณะของคำว่าคุณภาพเนื้อภายใน ถูกต้องครับในการกำหนดระยะเวลาโดยประมาณนะหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะมันเป็นเรื่องของตัวเลขโดยประมาณซึ่งผมก็ได้อธิบายเป็นสาระเป็นความรู้มาแล้วว่า นั่นเป็นหลักการเป็นตัวเลขโดยประมาณ โดยในส่วนของความจริงแล้ว ทุเรียน มีเงื่อนไขมากมายที่เราอยากจะสรุปย้อนกลับไปให้ฟังว่าถ้าทุเรียนมีปริมาณผลผลิตน้อย การสุกแก่จะเร็ว ทุเรียนที่มีคุณภาพใบดีและมีผลผลิตที่อยู่ในประมาณพอดีกับต้น การเก็บเกี่ยวก็จะตามตรงตามกำหนด แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าทุเรียนของเรามีผลผลิตมาก การสุกแก่ก็จะช้า ถ้าทุเรียนเหล่านั้นเกิดสภาวะการแตกใบอ่อน การสุกแก่ก็จะเลื่อนออกไปอีกประมาณ ยี่สิบ วัน ดังนั้นในประเด็นตรงนี้จึงเป็นเทคนิคว่าถ้าเราให้โพแทสเซียมมาก แป้งหรือเปอร์เซ็นต์แป้งเราจะได้ แต่สีไม่ได้ กลายเป็นเงื่อนไขขึ้นมาและก็เป็นความขัดแย้งในเรื่องของเอ่อการตกลงซื้อขาย ประเด็นตรงนี้จึงต้องนำเอามาเล่าสู่กันฟัง มาให้เป็นมุมมอง ให้เป็นสาระความรู้นะครับว่า รูปแบบของการตลาด จากในอดีตปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ อย่างกรณีขนาดน้ำหนักผลเนี่ยเมื่อก่อนนี้ผลโต เราสามารถที่จะส่งออกได้ดี ปัจจุบันจะเป็นผลขนาดกลางและขนาดเล็ก ในด้านของสีผิวเมื่อก่อนนี้จะต้องเป็นตีนหนามใหญ่โตไปหนามเรียวหนามเขียว ปัจจุบันไม่ต้องครับ ขอให้เป็นลักษณะหนามที่สวยงามแล้วก็ไม่มีร่องรอยไม่มีคราบศัตรูพืช ในด้านของคุณภาพเนื้อภายใน หรือรูปทรง รูปทรงก็จะเป็นทรงกลม เนื้อภายในตอนหลังนี่เน้นกันมากทีเดียว ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าคุณภาพเนื้อภายในต้องกรอบแข็งเหลืองหวานมัน อันนี้ เพราะฉะนั้นผมเองนั้นอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าพอถึงวันเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยว เราไม่สามารถที่จะ ทำการเก็บเกี่ยวกันได้ หลายท่านบอกไม่จริงมากหมอทุเรียนก็เห็นลูดกันไปจน อันนั้นก็เป็นเรื่องกลไกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราไม่พูดถึง ประเด็นนั้น แต่ประเด็นก็คือว่าที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องเจอปัญหาแน่นอนก็คือ ตัดไม่ได้ เล็มเอา จะเล็มด้วยเทคนิคการตลาดเล็มหัวเล็มหางอะไรก็ว่ากันไปครับ อันนั้นเราก็ไม่พูดถึงแต่เราจะพูดถึงหลักทางเทคนิคทางวิชาการ เราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือเปอร์เซ็นต์แป้ง มาจากน้ำหนักที่เป็นน้ำหนักของเนื้อที่ได้สกัดน้ำออก หลายท่านก็ใช้วิธีคือการถอยน้ำ เมื่อเราถอยน้ำ เราก็เท่ากับว่า น้ำในเนื้อในผลทุเรียนเนี่ยจะลดลง พอเวลาที่เราเอาไป ทำการ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งถ้าวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้อันนี้คือท่านะครับ ก็เท่ากับว่าเราก็ผ่านในเงื่อนไข แต่สิ่งที่เราได้คืออะไร น้ำหนักที่หายไปก็คือจากการคายน้ำหรือจากการลดปริมาณน้ำ ในส่วนของต่อมา เรื่องของสี สีนั้นก็คือเกิดจากกลุ่มปัจจัยที่ต้องย้ำว่าก็คือเกิดจากธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม โพแทสเซียมคือปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยมันเรื่องของแป้งเรื่องของความหวาน แต่เรื่องของสีนั้นเป็นเงื่อนไขที่มีการตรวจและมีการสรุปแล้วว่าเป็นองค์ประกอบของตัวธาตุอาหารโดยเฉพาะแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันซึ่งถ้าเราจะพูดถึงกลุ่มปัจจัยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม amino acid อย่างเช่นตัวเซตสี่สิบหกซึ่งก็จะไปเร่งคุณภาพเร่งการสุกแก่เป็นพลังงานและเป็นสารที่จะไปส่งเสริมการสุกแก่ ทั้งในด้านของคุณภาพในด้านของเนื้อ เนื้อของทุเรียนนั้นเป็น ส่วนของแป้ง เป็นส่วนของสีเหลือง ในการสีเหลืองนั้นก็คือเกิดจากธาตุอาหารการเร่งปฏิกิริยาการสุกแก่ก็จะเกิดจากฮอร์โมนเอทิลีนซึ่งเรามีกลุ่มพลังงานเป็นอะมิโนนะครับเป็นสารทริปโตเฟนเป็นสารอะไรก็เป็นเรื่องของการช่วยการสุกแก่ ดังนั้น ถ้าเราจะดูประเด็นปัญหาก็คือว่า พี่น้องเกษตรกรสมมติว่าท่านกำหนดเวลาการเก็บเกี่ยวไว้วันที่สิบห้า เมษายน ตามสัญญาพอไปถึงวันเก็บเกี่ยว เราส่งตัวอย่างไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ เรา มาดูกันในแปลงและตอนนี้ผู้ซื้อเข้ามาจะตัดปรากฏว่าตัดได้แต่ได้แค่เล็มเพราะอะไรเพราะเราก็ส่งบางส่วนครับเราก็จะส่งดอกรุ่นแรกผลรุ่นแรกไปตรวจแป้ง มันไม่ได้เป็นการบอกว่า มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ทั้งสวนเพราะฉะนั้น ผู้ซื้อเองเขาก็จะเข้ามาดู ตรวจเนื้อเนื้อปรากฏว่ามีตะเข็บ ดังนั้นวันนี้คือวันนี้เป็นวันจันทร์ ที่สิบแปด มีนาคม อีกหนึ่งเดือน ก็คือสิบแปดเมษายนเราจะต้องทำการเก็บเกี่ยว ถ้าเราต้องการเก็บเกี่ยวให้ได้ ในปริมาณ ได้คุณภาพได้น้ำหนัก และก็เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญา เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับนั่นก็คือการสร้างคุณภาพทั้งภายนอกและภายในภายนอกเราจะไม่พูดถึงแต่เราจะพูดถึงภายใน ดังนั้นเราก็ต้องมาเริ่มจากในส่วนของปุ๋ย ปุ๋ยนั้นเราสามารถที่จะใช้ ลักษณะของปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยตัวท้ายสูง ท่านที่เคยใช้สิบห้า ห้า ยี่สิบท่านก็ใช้ไป ท่านที่เคยใช้สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดท่านก็ใช้ไป ท่านที่จะเปลี่ยนสูตรมาเป็นซุปเปอร์ไนเตรตของปุ๋ยชาลี ท่านก็สามารถที่จะไปเร่งการสุกแก่ได้ หรือท่านอาจจะใช้ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ปุ๋ยเรือใบก็ใช้ได้ ในด้านของปุ๋ยนั้นให้มองไปในเรื่องของประเด็นโพแทสเซียม บางท่านจะถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราใส่โพแทสเซียม เป็นปุ๋ยโพแทสเซียมเดี่ยวไม่ดีหรือ พี่น้องเกษตรกรครับยังไม่ใช่นะครับ กรณีที่เราไปใส่ปุ๋ยเชิงเดียว ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อะไรประมาณนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าท่าน อาจจะได้แป้งแต่ได้การสุกแก่แต่ท่านจะไม่ได้เนื้อเลย เพราะว่าในการใช้ธาตุอาหารที่มีเปอร์เซ็นต์โพแทสเซียมสูงอาจจะไปมีผลต่อคุณภาพของสีเนื้อ ดังนั้นวันนี้จึงอยากจะนำเรียนว่าปุ๋ยสูตรบำรุงผลท่านก็เลือกสูตรบำรุงผลไป แต่ให้เน้นไปในการใช้โพแทสเซียมสูง ประการต่อมา ในเมื่อเราจะต้องการสีอีกหนึ่งเดือน เราต้องเข้าใจนะครับว่าสีของเนื้อมาจากแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนกำมะถัน ท่านก็ไปเลือกหาปัจจัยในกลุ่มของธาตุอาหารที่จะไปช่วยในการสร้างสีเนื้อเหล่านี้ ถ้าในจากแหล่งวัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์ก็จะเป็นพวกขี้ค้างคาวหรือดินก้นถ้ำอะไรประมาณนั้น ในอาหารเสริมจะอยู่ในรูปเม็ดนะครับ อาหารเสริมในรูปเม็ดมีไหมมีครับ ไฮแบกบีสเปเชียล อาหารเสริมในรูปน้ำก็จะเป็นอาหารเสริมของทีมเกษตร จะเป็น ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค ซอยห้า ที เค ซอยหก นั่นคือการเติมธาตุอาหารท่านที่มีธาตุอาหารเหล่านี้ให้ จำว่าแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมกำมะถัน ทีนี้ประเด็นต่อมา ในกรณีที่ท่านถามมาครับว่าเอาถ้าเราจะไปเร่งสีเนี่ยเราใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ อันนั้นก็คือการไปกระตุ้นตือการเติมหมวกรากเติมประสิทธิภาพต้องการให้ผลโตต้องการทำงานให้รากมีประสิทธิภาพเต็มที่ต้องการให้แคลเซียมเข้าไป ใช้คู่กับปุ๋ยปุ๋ยสูตรบำรุงผลนั่นคือวัตถุประสงค์หลัก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องการ คุณภาพของธาตุอาหารเหล่านี้ท่านก็ดูในผลิตภัณฑ์ทั้งทางดินทั้งทางใบท่านเติมได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องอธิบายเพื่อไม่ให้เกิด เงื่อนไขว่าอันนั้นใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ ให้เราดูหลักทางวิชาการครับทีนี้ในส่วนของแคลเซียม ไม่ใช่แค่ในเรื่องอย่างเดียวคุณภาพของเนื้อ กรอบแข็งเหลืองหวานมัน คือเหลืองหวานมันเนี่ยมันเป็นเรื่องของ คุณภาพของธาตุอาหารหรือจุลธาตุแต่ถ้าเป็นกลิ่นมันก็จะเป็นเรื่องของทองแดงในเรื่องของสังกะสีนะครับเรื่องของสายพันธุกรรมก็จะเป็นส่วนของโบรอน ใน ที เค ซอยสองจะมีโบรอนมากใน ที เค ซอยหนึ่งจะมีแคลเซียมมาก นะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่เรายกตัวอย่างเพราะฉะนั้นท่านก็ไปดูปัจจัยเหล่านี้ที่เรามี อาหารเสริมสูตรรวมในการพ่นทางใบเราก็ปรุงแต่งได้คือเราเริ่มให้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยอีกสามสิบวันกรณีการให้ทางระบบรากถ้าเราให้ทางระบบน้ำเขาจะขึ้นสู่ผลไปที่ใบไปที่ผลโดยตรงก็มีเขาไปกันทางระบบท่อน้ำกรณีถ้าเราให้ปัจจัยทางใบเขาก็จะผ่านกระบวนการปรุงแต่งแล้วก็ส่งเข้ามาที่ผลเพราะฉะนั้น ปัญหาถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ตามกำหนดสัญญา อาจจะเป็นหนึ่งร้อยสิบสามวัน อาจจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันหรือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันหรือถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัน ถ้าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าเรากำหนดแผนการผลิตวางแผนภายใต้เงื่อนไขเวลาเก็บเกี่ยวคุณภาพภายนอกคุณภาพเนื้อภายในที่สำคัญครับคือราคาหรือรายได้ พี่น้องเกษตรกรลองนึกดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราทำสัญญาไว้ที่สองร้อยสามสิบบาท เก็บอยู่วันที่สิบห้าตุลาเอ่อโทษนะครับสิบห้าเมษายนเราเก็บได้ทั้งในปริมาณแล้วก็เก็บไปได้รุ่นนี้หมดเลย ท่านก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่สองร้อยสามสิบบาท แต่ ถ้าเมื่อถึงณวันที่สิบห้าเมษายน ภายใต้ราคาสองร้อยสามสิบบาท เราเล็มไปได้นิดเดียวเพราะอะไรเพราะภัยอยู่ภายใต้เงื่อนไข เราไปฟ้องร้องใครได้ไหมไม่ได้หรอกครับเพราะอะไรเพราะว่านั่นมันเป็นเงื่อนไขในด้านของคุณภาพเนื้อภายใน ซึ่ง ในสัญในกำหนดทางระเบียบทางราชการเขาไม่ได้มีมีแต่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง แต่มันไปอยู่เงื่อนไขการตลาดในด้านของเราผู้ขายกับผู้ซื้อ ผมเลยต้องเอาเรื่องนี้มานำเรียนและก็เล่าสู่กันฟังว่าถ้าท่าน กำหนดแผนการเก็บเกี่ยวไว้ ท่านต้องการเก็บเกี่ยวในปริมาณที่มากภายใต้เงื่อนไขราคา นั่นหมายความว่าเราต้องลงทุน ในการเพิ่ม คุณภาพเนื้อภายใน แป้งหรือน้ำหนักที่ไม่สูญหายก็คือเกิดจากการสร้างแป้ง โดยในส่วนของน้ำหนักที่ไม่สูญหายก็คือการให้น้ำมันเป็นเรื่องเทคนิคนะครับของพี่น้องเกษตรกรในอดีตจนถึงปัจจุบัน คือถ้าท่านต้องการที่จะให้เก็บเกี่ยวง่ายคือเคาะหลวมท่านก็ถอยน้ำอันนี้ทำได้แต่ว่าไม่ใช่อดน้ำหรือถอยจนถึงขนาดเบา เพราะถ้าเบาน้ำหนักของท่านจะหายหายเท่าไหร่เขาบอกว่าภายในหนึ่ง พันกิโลกรัมเนี่ยมันจะหายเกือบถึงสองร้อยกิโลกรัม สองร้อยกิโลกรัมเนี่ยถ้าเป็นคูณเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ครับท่านลองคิดดู หา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีที่ท่านถอยน้ำก่อนการเก็บเกี่ยวมากเกินไป ในการถอยน้ำเนี่ยบางครั้งทำให้การชะงักการเจริญเติบโตก็ทำให้ตะเข็บ หรือสีไม่เรียบแทนที่สีเนื้อจะเข้าสู่เนื้อของภายในทั้งหมด ก็จะเกิดการไม่เข้าเป็นตะเข็บ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับบางครั้งท่านอาจจะไปเจอกับภาวะที่เราเคยได้เห็นเขาเรียกว่าโรคฝีดาษ คำว่าโรคฝีดาษเป็นลักษณะเป็นไตแข็งเป็นปุ่มเป็นสีน้ำตาลถ้าเป็นในอดีตเนี่ยถ้าเป็นพันชนีเขาเรียกว่าเต่าเผา แต่ว่าในพันหมอนทองก็จะเป็นลักษณะเป็นไตเป็นเนื้อเป็นจุดแผลสีน้ำตาลสีไม่เข้าเนื้อไม่เรียบเป็นไตแข็ง นั่นก็คือเหตุผลอีกเรื่องหนึ่งที่เราไป ลดปริมาณน้ำมากเกินไป ดังนั้นผมจึงยังเรียนว่าการให้น้ำยังเป็นปกติ แต่เราให้โพแทสเซียมเพื่อไปสร้างแป้งส่วนการจะถอยปริมาณลงนั้นทำได้นะครับภายใต้เงื่อนไขแล้วแต่ในเรื่องของพื้นที่ ส่วนในด้านของ เนื้อเนี่ย เราสร้างมาตั้งแต่วันนี้คือสิบแปด มีนาคมไปจนถึงสิบแปดหรือสิบห้าเมษายนวันเก็บเกี่ยว ท่านอาจจะเก็บก่อนนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเราเราไม่ได้ไปพูดถึงตรงนั้นแต่ถึงณวันนั้นเนี่ยกรอบแข็งเหลืองหวานมันเราได้ครบ เนื้อไม่เป็นตะเข็บ เนื้อไม่เป็นไต เพราะอะไรเพราะเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ ส่วนนั่นเป็นเรื่องของการที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจในการลงทุน เพราะเราต้องเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีก ในการเพิ่มต้นทุนเหล่านี้ ก็จะมีในเรื่องของปุ๋ยบำรุงผลเราต้องใส่อยู่แล้ว เราจะไปเพิ่มจุลธาตุหรือธาตุอาหารในรูปเม็ดในรูปน้ำอันนี้เราต้องเพิ่ม เป็นการลงทุนเพิ่ม ในด้านของทางใบ เดิมนั้นเราก็ปล่อยไปธรรมชาติแต่เราก็ต้องมาใช้ปัจจัยเชิงตกแต่งซึ่งประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกนิดนึงส่วนกรณีในด้านของการสุกแก่ให้เป็นคุณภาพที่เราจะเพิ่มก็คือตัวเซตสี่สิบหกของบริษัทเอราวัณเข้าไปอีก เพราะฉะนั้น ในกรณีตรงนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านไม่ต้องการที่จะไปลงทุน สิ่งที่เราทำได้คือ เราก็จะต้อง ให้เป็นไปตามเวลาและคุณภาพตามลักษณะของพื้นที่ คือถึงวันที่สิบห้าเมษายนท่านก็อาจจะเล็มได้ส่วนหนึ่ง ท่านบอกว่าไม่เป็นไร ปีนี้มีทุเรียนเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ได้ครับก็คือหมายความว่าเมื่อเราเก็บเกี่ยวรุ่นหนึ่ง เราก็ต้องรอเวลาไปอีกหนึ่งสัปดาห์ เจ็ดวันหรือสิบห้าวันตามคุณภาพของเนื้อภายในตามเปอร์เซ็นต์การ ขึ้นสีการความเรียบของเนื้อ สิ่งที่เป็นประเด็นในอดีต และมีผลในปัจจุบัน เราอยากจะย้ำอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าในกรณีที่ท่านเก็บเกี่ยวไม่ได้ ท่านก็ใช้ปัจจัย ไปเร่ง ในด้านของ ตัวโพแทสเซียม โพแทสเซียมทางดิน กับโพแทสเซียมทางใบหรือที่ลูก เป็นเงื่อนไขนะครับว่า แป้งได้ แต่สีไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้ามันเก็บเกี่ยวไม่ได้จริงๆ ถ้าเราเร่งโพแทสเซียมสูงมีผลกระทบต่อการทำงานของธาตุอาหารที่ไปช่วยในการสร้างสีเนื้อ จึงไม่อยากจะแนะนำ ในกรณีที่ท่านใช้ปุ๋ยเชิงเดียวคือตัวโพแทสเซียมในอัตราสูง ในปริมาณที่มาก แต่ถ้าในถึงกรณีวันที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเราพบว่าคุณภาพเนื้อภายในอาจจะขาดตกบกพร่องไปเล็กน้อยเช่นอาจยังไม่เรียบจริงยังมีตะเข็บ ประเด็นตรงนี้เราสามารถที่จะไปตกแต่งได้โดยการพ่นปัจไปปัจจัยไปที่ใบ และที่ผลโดยตรง นั่นก็คือการใช้ในส่วนของโพแทสเซียมไนเตรตหรืออาจจะเป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยตัวท้ายนูแท็กซูเปอร์เคนู ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคหรือในส่วนของปุ๋ยชาลีนะครับหรือปุ๋ยต่างๆที่เป็นปุ๋ยตัวท้ายสูง เราไปร่วมกับในส่วนของพลังงานคือ amino acid ตัวเซตสี่สิบหก ไปร่วมกับธาตุอาหารที่มีองค์ประกอบของแคลเซียม โบรอนแมกนีเซียมกำมะถัน หรืออาจจะเป็นอาหารเสริมสูตรรวม เราก็สามารถที่จะไปตกแต่งได้ในเรื่องของการ สุกแก่และในด้านของคุณภาพ นี่เป็นประเด็นนะครับว่า กรณีที่เราไปตรวจแล้วบางส่วนได้บางส่วนยังไม่ได้ แล้วท่านจะต้องการเก็บเกี่ยวให้เป็นล็อตใหญ่หรือเป็นปริมาณมากเราก็ใช้ปัจจัยตรงนี้ไปตกแต่งที่ใบและที่ผลโดยตรง เราก็สามารถที่จะ ดำเนินการตรงนี้ได้นี่คือสาระเรื่องราวที่ต้องนำมาชี้แจงเพราะหลายท่าน ก็กำลังมองในเรื่องของราคาแต่พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวไม่ได้ ก็เป็นคำตอบในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ